เดี๋ยวเราปรับโหมดกันนะคะพี่ออนค่ะมาที่
ค่ะ
leader ของวงเกาหลีอย่าง Big Bang นั่นก็คือควอนจียงค่ะหรือที่เรารู้จักในนาม G-Dragon นะคะอย่างที่เราทราบไปค่ะว่าล่าสุดในคุณ G-Dragon นะคะเพิ่งควักเงินสดๆซื้อเพนท์เฮาส์ไปค่ะแต่ล่าสุดแฟนๆเนี่ยนะคะบอกว่าเฮ้ยเขาน่าจะถอยรถคันใหม่นะคะกับรถ Bugatti นั่นเองค่ะซึ่งราคาเนี่ยนะคะโอ้โหหลายร้อยล้านเลยค่ะ เรียกว่ารวยไม่ไหวค่ะและจะรวยไปไหนก่อนนะคะสำหรับทางหนุ่ม G-Dragon หรือควอนจียง leader แห่งบอยแบนด์วง Big Bang วัย 33 ปีเพราะเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะคะเขาเพิ่งมีข่าวซื้อเพนท์เฮาส์ในโครงการนายวันฮันนามด้วยเงินสดที่มูลค่ากว่า 16,400 ล้านวอนหรือคิดเป็นเงินกว่า 445 ล้านบาทและล่าสุดนะคะดูเหมือนว่า G-Dragon จะเพิ่มความชิลผสมความหวือหวาให้กับชีวิตด้วยการซื้อรถ Bugatti Chiron Super Sport ค่ะในราคา 3.8 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 133 ล้านบาทมาไว้ในคอลเลกชันอีก1คันค่ะหลังจากแฟนๆผู้ติดตามนะคะตาดีแอบเห็นใน IG Story ว่าศิลปินหนุ่มขายดีคนนี้เพิ่งจะโพสต์ภาพเบาะรถสีเทากับเข็มขัดนิรภัยขนาดยักษ์โดยมีตัวเขานะคะกับรถ Bugatti Chiron Super Sport นั้นกลายร่างเป็นของจิ๋วอยู่กลางรูปเบาะรถยักษ์ที่ว่าค่ะแน่นอนค่ะว่าขนาดซื้อที่พักเกือบ 500 ล้านยังจ่ายสดแล้วรถสปอร์ตหรูนะคะเกือบ 150 ล้านถ้าจะซื้อก็คงจะชิวๆเหมือนกันค่ะโดยเหตุผลที่ทำให้แฟนๆมั่นอกมั่นใจว่า G-Dragon ซื้อรถสปอร์ตสมรรถนะสูงที่มีความเร็วเกือบ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้มาไว้ในครอบครองเรียบร้อยก็เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะนอกจากจะชอบสะสมงานศิลปะแล้วยังเป็นสิงห์นักขับผู้ชื่นชอบความเร็วและสะสมรถสปอร์ตหรูอันดับต้นๆของวงการอยู่แล้วด้วยค่ะ โอ้
ชิ
เรียกว่า
วๆ100 กว่าล้านเท่านั้น
รวย ชิวๆเงินสดจ่ายเพนท์เฮาส์ไปแล้วรถเนี่ยก็ชิวๆจริงๆค่ะพี่ออนค่ะ
ถูกต้องนะคะ G-Dragon นี่เขาสุดยอดจริงๆ
จริงค่ะ